สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับพลังงานวันนี้สุนันทวดีอุทาโยกับเช้าวันอาทิตย์นะคะวันนี้เราจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะที่กำลังเป็นที่จับตามองมากๆนั่นก็คือรถ อี วี นั่นเองค่ะแล้วก็ยอดมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมมียอดการสั่งซื้อที่มีนัยยะสำคัญวันนี้มาขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะกับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานท่านเป็นนักวิชาการอิสระที่รู้จักกันดีค่ะอาจารย์ดรมนูญ ศิริวรรณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุนันทวดีครับ
อาจารย์ใช้รถ อี วี หรือยังคะเนี่ย
อ๋อยังครับ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ดูแนวโน้มดูกระแสความต้องการของคนขับรถเนี่ยเขาหันมาสนใจรถ อี วี มากๆเพราะว่ามันเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับคือรถ อี วี เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นกระแสโลกคือยังไงก็ตามเนี่ยมันต้องมาแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าจะมาเร็วมาช้าเท่านั้นนะครับเอางี้ดีกว่าเอาเอาพูดเรื่องข้อจำกัดของรถ
มันมาแน่
อี วี ก่อนอันนี้หมายถึง อี วี แท้ๆเลยนะ
ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า plug in plug in อี
ค่ะ
วี
ค่ะ
นะครับข้อจำกัดของรถ อี วี ขณะนี้เนี่ยก็คือหนึ่งอยู่ที่เรื่องของแบตเตอรี่
ค่ะ
คือแบตเตอรี่เนี่ยยังมีราคาแพง แล้วก็ยังเก็บไฟได้
น้อย
น้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยวิ่งไป สามสี่ สามสี่ชั่วโมงหรือว่า
ต้องหาจุดเสียบปลั๊ก
หรือว่าประมาณสักสามร้อยกิโลเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องชาร์จไฟ แล้วก็ชาร์จไฟครั้งหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลา ยี่สิบ นาทีเป็นอย่างเป็นอย่างเร็ว
ค่ะ
นะครับงั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้รถ อี วี เนี่ย อาจจะยังมีความไม่คล่องตัว ในการใช้งาน
ค่ะ
เมื่อเทียบกับรถยนต์ที่ใช้ เชื้อเพลิงแบบฟอสซิล
น้ำมัน ค่ะ
หรือที่เรียกว่ารถยนต์สันดาปภายใน
ค่ะ
นะครับด้วยความที่มันต้องใช้เทคโนโลยีในการผลิตหรือด้วยความที่มันยังเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ มันสามารถที่จะเรียกราคาได้หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้รถยนต์ อี วี ขณะนี้เนี่ยมีราคาสูง
ค่ะ
แบตเตอรี่ก็แพง
ค่ะ
เทคโนโลยีก็
หาต้องเสียบปลั๊กบ่อย
อ่า อ่าอะไรเงี้ยนะครับ
ข้อจำกัดมันเยอะ
มันก็เลยทำให้ยังไม่เป็นที่นิยม แต่ในเมืองนอกเนี่ยใช่
ค่ะ
เมืองนอกเนี่ยเป็นที่นิยมแล้วแต่ว่าถ้ายังมีข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีอยู่ถ้าแก้ไขปัญหาเรื่องเทคโนโลยีได้รถยนต์
ฟอสซิลก็ค่อยๆลด
ฟอสซิลก็จะหายไป
ค่ะ
ก็ไม่ไม่ถึงกับหายไปอ่ะแต่ว่ามันก็
คนจะใช้น้อยลง
จะใช้น้อยลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่สำหรับประเทศไทยเนี่ย ผมมีความเห็นว่า มันมันจะไม่เร็วเหมือนกับต่างประเทศทั้งนี้เพราะว่าเรายังมีข้อจำกัด อยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับ ประการแรกเรื่องของการส่งเสริมให้ใช้รถ อี วี บ้านเราเนี่ยยังมีข้อจำกัดเรื่องนี้ค่อนข้างมาก
ค่ะ
คือ เรายังไม่มีโครงสร้างพื้นฐาน ที่รองรับรถยนต์ EV
ค่ะ
เพียงพอ โครงสร้างพื้นฐานก็คืออะไรก็คือจุดที่จะชาร์จ ไฟฟ้า
ค่ะ
ให้กับรถยนต์ EV ตอนนี้เราอาจจะมีในกรุงเทพค่อนข้างเยอะ แต่พอออกต่างจังหวัดเนี่ยมันเริ่มหายากแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่มันมีจุด
เราจะ เราจะใช้ได้หรือเปล่า
มันจะใช้ได้หรือเปล่า วิ่งเข้าไปเจออาจจะเติมไม่ได้ก็ได้ อาจจะชาร์จไม่ได้ก็ได้
ใช่ใช่
อันที่สองก็คือระยะเวลาที่เติมเนี่ยมันยังนาน เพราะฉะนั้นคนก็จะมีความรู้สึกว่าต้องไม่สะดวกอะต้องไปนั่งกินข้าวต้องไป นั่งกินกาแฟต้องไปนั่งช้อปปิ้งเพื่อที่จะรอชาร์จไฟอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สอง อันที่สาม รถยนต์ EV ของบ้านเราเนี่ยราคาแพง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาเรื่องราคาแพงก่อน แก้ปัญหาเรื่องเทคโนโลยี แก้ปัญหาเรื่องราคา และอันที่สามก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องนโยบายส่งเสริม
อืม
ของภาครัฐ
ค่ะ
ว่าจะส่งเสริมยังไงนะครับ เรื่องโครงสร้างพื้นฐาน แล้วยังต้องแก้ปัญหาเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศ
ค่ะ
เพราะว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ของประเทศไทยเราเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมใหญ่มาก
ค่ะ
ม
อันดับีต้นๆของโลกเลยค่ะ
อ่ามีอุตสาหกรรมต่อเนื่องเยอะแยะไปหมด
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราจะไป EV ละ เราก็ต้องมาดูว่าแล้วอุตสาหกรรมต่อเนื่องพวกนี้เนี่ย จะทำยังไง
ไปยังไงอืม
นะครับ เขาจะต้องเลิกไปไหมหรือเขายังสามารถจะทำได้
ค่ะ
เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยยังไงก็ตามรถยนต์สันดาปภายในหรือรถฟอสซิลเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะยังอยู่คู่กับประเทศไทยเนี่ยไปอีกอย่างน้อยๆเนี่ยสิบหรือยี่สิบปีอ่ะ
ค่ะ
คือถึงแม้คุณจะมี EV มาเนี่ยไอ้รถ ฟอสซิลหรือรถสันดาปภายในเนี่ยมันก็จะยังขายได้
แล้วกระทรวงวางแผนกับเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะอาจารย์
กระทรวงก็วางแผนโดยการมีตั้งคณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติขึ้นมา เพื่อที่จะกำหนดนโยบายและก็ส่งเสริม รถไฟฟ้าเนี่ยให้เป็นเรื่องเป็นราว คือแต่เดิมเนี่ยมันมันไม่รู้ว่าเป็นของใครเพราะมันมี
มีส่วนเกี่ยวข้องเยอะ
อ่ามันมีหลายกระทรวง
ค่ะ
มีทั้งกระทรวงพลังงาน มีทั้งกระทรวงอุตสาหกรรม มีทั้งกระทรวงคมนาคมอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ก็มีตั้งคณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาตินี่หลังจากตั้งขึ้นมา สี่ห้า เดือนแล้วเพิ่งประชุมไปครั้งเดียว <laughs> นะครับ แล้วก็เป็นปัญหาว่าจะไปผลักดันให้คณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติเนี่ยจะขับเคลื่อน
ค่ะ
อย่างไรนะครับ ถ้าเราจะส่งเสริม EV เนี่ยเราจะทำให้ EV แล้วเนี่ยกลายเป็น Product Champion อีกตัวหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
เราจะมีคนมาลงทุนประกอบหรือว่ามาสร้างรถ EV ในประเทศไทยหรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องนำเข้า EV จากประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่าในระดับประชาชนเขาตื่นตัวมากนะคะอาจารย์การที่อยากจะใช้รถยนต์ที่ทั้งประหยัดพลังงานแล้วสามารถที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม
ใช่ครับ แต่ตื่นตัวยังไงก็ตามเนี่ยถ้าถามว่าคุณจะซื้อรถยนต์คันแรกเนี่ยคุณจะซื้อ EV ไหม EV เนี่ยก็จะเป็นรถยนต์คันที่สอง
ค่ะ
รถยนต์คันแรกก็ยังเป็นรถยนต์ฟอสซิลหรือรถยนต์สันดาปภายในอยู่
ค่ะค่ะ
มันคล่องตัวกว่าหนึ่งราคาถูกกว่าให้คุณซื้อรถ EV เป็นรถคันแรกเอาไหม
อืม
คุณก็ยังคุณก็ต้องซื้อรถน้ำมันเนี่ยแหละเป็นรถคันแรก
ค่ะ
แล้วก็ซื้อ EV เป็นคันที่สองนั้นยังไงก็ตามรถ EV ก็ยังต้องเป็นรถคันที่สองของครอบครัวอยู่ดี
ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเลือกรถคันต่อไปเป็นรถ EV หรือเปล่านะคะแต่วันนี้เอ่อเรื่องราวที่อาจารย์มนูญ
ครับ
ศิริวรรณท่านได้นำเสนอก็น่าคิดนะคะมันก็ยังเป็นเรื่องใหม่อยู่สำหรับประเทศไทยของเราและครั้งต่อไปนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของพลังงานในมิติต่างๆที่ยังมีเรื่องที่จะต้องเอามานำเสนออีกมากมายเลยค่ะและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะนักวิชาการอิสระด้านพลังงานอาจารย์มนูญ
ครับ
ศิริวรรณค่ะ สนับสนุนโดยปตท.สานพลังใจ We Fight Together.